Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ตัดบอนเลมอนไปนะคะ ที่ว่ามันต้นมันสูงเกินไปนะคะ แล้วก็ตัดนะ วันนั้นตัดก็น่า วันนี้ก็เข้าวันที่2แล้วนะคะ บางอันมันก็จะมีใบเสียหายบ้างนะ แต่ว่าเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็เท่านั้นแหละ ก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ หรือไม่เด็ดทิ้งก็ได้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะมีต้นใหม่ออกมาเลย ใบใหม่ออกมาแบบนี้ นี่อย่างนี้นะคะ นี่นะ อย่างที่บอกว่าจับลูบๆดูนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นใบล่าสุดอะค่ะ แล้วก็จับดูที่มันมีสันๆ แล้วก็เราก็ตัดเหนือสันๆนะคะ มันก็จะออกมานะคะ เพราะว่าอันนี้มันคือใบล่าสุดเนาะ ก่อนที่เราจะตัด แล้วก็จับเลยมันจะเป็นสันๆขึ้นมาแล้วเราก็ตัดเหนือนะคะ นี่เงย อันนี้ก็เป็นใบใหม่ออกมานะคะ แล้วก็เริ่มเลี้ยงใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าได้ขุดสดมานะคะ ขอแค่ หัวนะคะ เง่ามันนะคะ ไม่เน่านะคะ ยังไงมันก็เกิดใหม่ได้นะคะ เห็นไหมเพิ่งตัดไป2วันเอง ก็เกิดใบใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นใบใหม่แล้ว เห็นไหมคะเนี่ย แทงออกมาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆไม่กังวลเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่แล้ว แบบนี้นะคะ คือตัดปุ๊บ ไม่ได้ย้ายไงคะ ถ้าไม่ได้ย้ายมันก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าย้ายอย่างตัวเนี้ยย้าย นะคะ ย้ายเอามาปักๆ มันก็จะเนี่ยใบมันก็จะไหม้นะคะ ก็ตัดทิ้ง คอรัลตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตัดนะไม่เหลือใบเลยนะคะ แล้วก็มีใบใหม่ออกมาแล้ว นี่ จากเจ้าต้นนี้นะคะ ก็จะมีใบใหม่ออกมาแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีต้นเล็กๆ ต้นน้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นอีกต้นหนึ่ง คอรัลตัวนี้ก็ให้ต้นไวนะคะ ให้หน่อไว หน่อไวดีนะคะ โอเคเลยนะคะ ค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตว่าภายใน1อาทิตย์เนี้ยมีบอนตัวไหนนะคะ ที่มาแรงแซงทางโค้งบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ที่แบบมาแรงๆก็จะประมาณนี้นะคะ ที่มันจะเป็นลายแบบมีเขียวๆดำๆ ตรงนี้มันคือแดดร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบสีดำๆอยู่แล้วอะแต่มันก็จะมีบางตัวที่แบบไม่ดำอะค่ะ แล้วสังเกตก้านเนาะ ก้านเขาอะจะแบบมีเขียวๆอะค่ะ เห็นไหม เนี่ยแหละ มันจะเป็นเหมือนเขาก็จะบอกว่ามันเป็นตัวกลายอะค่ะ ซึ่งไฟก็ไม่รู้แน่ชัดนะคะว่ามันใช่ไม่ใช่นะคะ แต่ในกอแบบอย่างเงี้ยค่ะ ของไฟมีประมาณ2ต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ต้นแบบนี้ก็น่าจะใช่นะ แต่ว่ามันไม่กลายมาก ดูก่อน ต้นนี้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็อยู่แดดร้อยแหละ แต่มันเป็นแบบนี้เพื่อนเขาก็จะดำๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะไม่ดำนะ แล้วก็มันก็จะเขียวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ลงก้านแบบนี้เนาะ อันอื่นมันก็จะแดงๆอย่างนั้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ที่สังเกตนะคะ ไม่รู้ผิดถูกประการใดนะ เจ้าตัวนี้ก็จะมาแรงเหมือนกัน เขาเรียกว่า black magic กลาย black magic ด่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามที่ เขาเรียกกันมานะ ก็พาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาแรงนะคะ ใครที่มีเจ้าตัวบอนดำมาแหละ black magic อะค่ะ อยู่นะคะ แล้วมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้อาจจะลายต้องดีกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็คุณก็จะได้ราคาที่ดีนะ ที่ไปสังเกตก็คือเนี่ยมันก็จะเป็นก้านนะคะ มันมีเขียวๆเห็นไหมคะ เป็นประมาณนั้นนะคะ ลองแยกออกมาเลี้ยงดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ามัน กลายไหมนิ่งไหมหรือไม่ค่อยโดนแสงเฉยๆนะคะ แต่เพื่อก็เลี้ยงเนี่ยแดดร้อนเหมือนกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะ ที่กำลังมาแรงนะคะกำลังมาแรงอีกตัวนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเขาขึ้นยานอวกาศไปหมดแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้ก็เลยตามมาค่ะ ก็คือเจ้าตัวเลมอนนะคะ บอนเลมอนก็จะเป็นบอนตัวแรกๆเลยที่ไฟมีนะคะ เพราะว่าไฟซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็ได้ขึ้นยานตามเพื่อนๆไปหมดแล้วนะคะ บอนเลมอนเขาก็จะมีลายที่เป็นลายอยู่ที่ใบอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เขานะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ สวยงามด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว เพราะเขามีลวดลายนะคะ ตอนนี้ราคาเลมอนนะคะที่เห็นนะคะ ก็อยู่ประมาณเริ่มต้นต้นเล็กๆ ก็อยู่ประมาณ 400 500 600นะคะ จนถึงพันก็มีนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็ขาย 3,000 นะคะสำหรับเลมอนนะคะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมิติใหม่ของเลมอนเลยนะคะ เพราะว่าพอเพื่อนๆขึ้นยานนะคะ มันก็ทำให้หลายๆตัวในโคโลคาเซียก็ขึ้นยานกันหมดเลย มีอีกตัวค่ะที่ไม่คิดว่าน้องนางจะราคาขึ้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะโคโลคาเซีย คอฟฟี่คัพ นะคะ เป็นตัวที่ ไปคิดว่าจริงๆอ่ะมันมีอยู่ทั่วไปเลยนะคะ แล้วไม่มีใครสนใจนะ คือตามร้านตลาดต้นไม้อ่ะ เพื่อนๆจะเคยเห็นเลย ไอ้เจ้าที่อย่างเงี้ย บอนถ้วย บอนถ้วย บางคนเขาก็เรียกแบบนั้น ไอ้ห่อห่อกรอบๆ มันจะคล้ายๆกับอะโลคาเซียอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะ ไม่เหมือนกัน ตัวนั้นอะโลคาเซียตัวนั้นน่ะจะก้านสีเขียวนะ แต่ว่าคอฟฟี่คัพนะคะ จะก้านสีเนี่ยเลยค่ะ ม่วงม่วงนะคะ ม่วงม่วง ม่วงก่ำอย่างนี้นะคะ มันจะต่างกันนะ ตัวหนึ่งที่ลักษณะใบคล้ายๆกันนะคะ จะเป็นตัวอะโลคาเซียที่ก้านเขียวๆนะคะ แต่ตัวนี้เป็นโคโลคาเซีย คอฟฟี่คัพ จะก้านม่วงๆนะ อ่ะ มาคุยกันต่อ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีใครสนใจเลยนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีใครชอบด้วย เพราะว่าเขาเป็น บอนที่เหมือนกับอยู่ท้ายๆตารางอ่ะนะคะ แต่ในเมื่อเพื่อนๆไปยานกันหมดแล้ว มีหรือจะทิ้งเจ้าตัวนี้ไว้ที่ยานมนุษย์โลกนะคะ เขาก็ขึ้นตามกันมาค่ะเพื่อนๆ ไฟเห็นเขาขายไซส์แบบประมาณเนี้ย900ก็มีนะคะ ต้นหนึ่งอะค่ะ 900 1,100 1,300นะคะ มีหมดเลยนะ ทีนี้ไฟก็ตัดค่ะ เนื่องจากว่ามันมีพวก หนอนชอนใบนะคะ เต็มเลยนะคะ ไฟก็เลยตัดทิ้งหมดนะคะ ตัดก็อย่าไปซีเรียสค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันเพราะว่ามันมีใบใหม่ออกมาได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องซีเรียสเลยใบไหนทิ้งเราก็ตัดนะคะ นี่เรามีเพื่อนมา <laughs> เพื่อนมาเยี่ยมทุกวันเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนเคยเห็นแหละ แล้วก็ไม่คิดว่าเขานะคะจะพุ่งทะยานขึ้นมา แต่ตอนนี้เขาได้พุ่งที่จะออกนอกโลกแล้วนะคะสำหรับ Coffee Cup นะคะ โอเค ไปดูอีกตัวกันค่ะ อีกตัวนะคะก็คืออโลฮานะคะเพื่อนๆ อโลฮาก็เป็นไม้ที่ไฟว่า โตไวมากๆนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ถ้าสมมติว่าเลี้ยงบอนในระยะเวลาเท่ากันนะ ไม่ว่าจะเป็น บอนริปเปิลนะคะคอรัลนะคะ หรือว่าไวท์ลาวาแนนซี่นะคะ คิดว่าอโลฮาน่าจะเป็นตัวที่ให้หน่อเยอะที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ มันให้หน่อเยอะมากไวมาก แล้วก็เป็นกระจุกแบบนี้เลย นี่คืออโลฮานะคะ เพื่อนๆ ที่ ภายในอาทิตย์เนี้ยนะคะ อาทิตย์2อาทิตย์เนี้ยเขามาแรงมากนะคะ จริงๆถ้าเขาโดนแดดมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบใบดำเลยนะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพื่อนๆ มันฝนตกบ่อยนะคะ ก็อาจจะเขียวบ้างนะ แต่เขาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะต่างจากพวกไอ้มเหสวนแบ็คบิวตี้นะคะ พวกนั้นจะใบไม่เงานะคะ ไม่เงาไม่เป็นเงาเงาแบบนี้นะคะ พวกนั้นจะใบด้านๆนะคะ แต่ อโลฮาจะใบเงาเงานะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นบอนอีกตัวนะคะ ที่ไฟแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ แล้วก็อยากจะขยายไวๆอะค่ะ แนะนำเลยเพราะมันโตไวมากนะคะ ให้ลูกให้หลานเร็วมาก ทันใช้แน่นอนสำหรับอโลฮาค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะคะ ที่ก็มาแรงเหมือนกัน Tropical Storm ค่ะ ไปดูกันนะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Tropical Storm นะคะ ราคาของน้องนะคะก็ขยับขึ้นตามน้องเลมอนกับอโลฮานะคะ วันนี้นะคะที่เห็นปิดเสนอราคานะคะ คือลำต้นประมาณขนาดนี้นะคะ มีประมาณ3ใบนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ อยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ โอเค แต่ของฝ้ายเนี่ย มีอีกหนึ่งนะคะหนึ่งสองเป็นใบประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีตรงช่วงด้านบนนะคะ สวยมากนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ อันนี้ยังใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะอ่ะดูแต่อันเนี้ยใบมันเสียนะ คืออย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นต้นที่แบบก็วางไว้เฉยๆอ่ะแต่อยู่ดีๆราคาก็พุ่งมากนะคะ คนแบบ อย่างที่บอกว่าแบบพอต้นอื่นๆนะคะ ต้นอื่นเขา ออกไปนอกโลกกันหมดแล้วนะคะ โคโลคาเซียทุกๆตัวก็ขยับราคาขึ้นหมดเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นยานนะคะ เตรียมออกอวกาศเช่นกันนะคะ โอเค มาดูตัวสุดท้ายสำหรับอาทิตย์2อาทิตย์นี้ค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ ตัวสุดท้ายสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ยกให้เจ้าตัวนี้ค่ะ บอนนาญี่ปุ่นนะคะ โคโลคาเซีย yellow splash นะคะ นี่เลย ต้น ถ้าสูงไซส์ประมาณนี้นะคะ จะได้ราคา 3-4 พันได้นะคะ แล้วก็ต้องดูที่ลวดลายของใบด้วยนะคะว่าด่างทุกใบไหมด่างดีไหมนะคะ ที่ไปเลือก คนนี้นะคะ เนื่องจากว่า พี่เขานะคะเลี้ยงดินมาให้ไฟแล้วดินเหนียวนะคะ พร้อมกับน้ำนะคะ แล้วก็อยู่แดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็เลยซื้อมาคนขายค่ะเลี้ยงแบบตรงกับที่เราชอบอะค่ะแล้วต้องการอะไฟก็เลือกแบบนั้นดีกว่านะคะ อย่างนี้ค่ะคือเขาเลี้ยงน้ำเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงแดดร้อยมันคือตรงกับลักษณะของเราเลยไฟก็เลยเลือกเจ้านี้นะคะ อาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้นะคะ แต่ว่าสูงหรือต่ำกว่านี้นะคะ แต่ว่าไฟเลือกเจ้านี้เพราะว่าเลี้ยงแบบดินนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ มันถูกจริตกับเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ